อำเภอหนองฉางอุทัยธานี100 ตารางวา ให้เขาเอ๊ะนิดหนึ่งเขาจะได้หันมามองเราบ้าง อนุโมทนาบุญกับคุณพี่ชายอีกหนึ่งท่าน หน้าตาหล่อนะทำบุญได้หล่อขึ้นเยอะโอ้ยถ่ายรูปให้ด้วย อ่ะจ้ะอนุโมทนาบุญ อนุโมทนาบุญครับสาวฉีกมาเลยลูก อนุโมทนาบุญ กับ คุณจินดารุตทองจันทร์ อีก1 ตาราง100 ตารางวา100 บาท จินดานั่นชื่อแฟนหรือเปล่าครับอนุโมทนาบุญนั่นรู้ว่าใช่กัน นะฮะอนุโมทนาบุญด้วยนะครับท่านที่ร่วมเป็นเจ้าภาพ นะนี่แหละครับทั้งหญิงทั้งชายเราทำบุญกันได้ ตามอัธยาศัย เดี๋ยวคุณพี่ชายจะร่วมแผ่นดวงแผ่นทองทองแท่งเล็ก ทองแท่งใหญ่ น่าชื่นใจ เห็นไหมครับคุณพี่ชายร่วมแผ่นดวงแผ่นทองอีก1 แผ่น100 บาท สาธุ อนุโมทามิ เอามากันเรื่อยๆนะครับ ให้มาประจำที่ ท่านใดมีความประสงค์ กระหายน้ำนะฮะ กระหายน้ำไปได้ที่เต็นท์ โรงทานบริการฟรี ตามที่ท่านอาจารย์ดร.ชลิต ดร.ประคองได้ประชาสัมพันธ์รายชื่อไปท่านที่เป็นเจ้าภาพ ให้ท่านมีแต่ความสุข ให้ท่านมีแต่ความเจริญ จะลุกจะนั่งจะยืนจะเดินจะพูดจะคิด ก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป อ้าวลูกชายลูกสาว ลูกชายลูกสาวมาร่วมทำบุญอีกแล้ว มาร่วมทำบุญนี่นะครับ เยาวชนวัยรุ่นหนุ่มสาวก็สามารถทำได้ อีกสักครู่หนึ่งก็จะทราบว่า ท่านที่ได้แจ้งความประสงค์ สำหรับคุณพี่ชายทั้งสองท่าน เมื่อสักครู่นี้ คุณพี่ชริน กับคุณพี่จินดา ท่านมีความประสงค์จะนำแหวนทอง อาจารย์ดร.ประคองรอให้หลวงพ่อเนาะนำแหวนทองในการหล่อหลอมองค์พระเดี๋ยวรอ ฟังพิธีกรด้านหน้างานทีหนึ่งเก็บไว้ก่อนนะพี่ สำหรับท่านที่มีแก้ว แหวนทอง ที่จะหล่อหลอมนะครับเดี๋ยวช่วงอาจารย์ดร.ประคองประชาสัมพันธ์ช่วงนั้นท่านมีสร้อยคอทองคำท่านมีแหวนทองคำท่านมีนาฬิกา เพื่อเป็นพุทธบูชา หล่อหลอมองค์ร5ก็ อาจารย์ดร.ประคองครับ รับไว้ที่ไหนก่อน ฉัน ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับสำหรับ ท่านที่ ร่วมบุญร่วมกุศล เดี๋ยวติดต่อสามคนถามอาจารย์ดร.ประคองเลยกัน เชิญจ้ะแม่โอ้ใส่เสื้อสวยเลยแม่จ๋า เชิญจากอนุโมทนาบุญ คนที่นี่ ยิ่งอายุมากยิ่งสวยเป็นไรไม่รู้ ยิ่งทำบุญก็ยิ่งสวย อนุโมทนาบุญด้วยนะ ลูกชายลูกสาวชื่ออะไรลูก ลูกชายชื่อสาวชื่ออะไรเดี๋ยวลุงเอ้ยเดี๋ยวพี่ขออนุญาตประชาสัมพันธ์หน่อย ขออนุญาตพูดผิดเรื่อย อนุโมทนาบุญ กับคุณวสันต์ม่วงจานร่วมบุญ100ตารางวา100บาทลูกสาวชื่ออะไรลูก อนุโมทนาบุญกับลูกสาวเอมิกา หมื่นนาราร่วมทำบุญที่ดินอีก100ตารางวา100บาท สาธุ อนุโมทามิ เอานิสิตครุศาสตร์นิสิตรัฐศาสตร์ ร่วมทำบุญ ร่วมทำบุญ อีกสักครู่หนึ่งครุปี3ร่วมทำบุญอีก200บาทอนุโมทนาบุญกับคุณ สุภาจันทร์พุทธร่วมทำบุญ 1,000 สุภานีจันทร์พุทธร่วมทำบุญอีก 1,000 บาทสาธุคุณนิรันดร์ คุณกนิกากล้าการขาย ร่วมทำบุญหล่อองค์สมเด็จพ่อร5 1,555 บาทส่งให้ดรเลยครับสาธุ อนุโมทามิ นะจ้า ตอนนี้นิสิตครุศาสตร์ ชื่อว่า นายนครินทร์พร้อมครอบครัวลูกชายมีครอบครัวยังลูก ยังเป็นโสดใช่ไหมลูกพร้อมครอบครัวร่วมทำบุญอีกทองแท่งเล็ก อีก199 บาท สาธุ นะอนุโมทนาลูกชายมืออย่าสั่นสิลูก จ้ะอนุโมทนาบุญด้วย ร่วมอธิษฐานก่อนลูกอธิษฐานแล้วก็วางไว้ที่เดิม ร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมกัน อาจารย์ดร.ประคองขอเรียนเชิญครับ จะได้อนุโมทนาบุญกุศลร่วมกัน อนุโมทนาบุญกับครอบครัวกำนันเฉลียวคุณแม่สุนันท์แขพยัคฆ์อีก500 บาท สาธุ อนุโมทามิน่าชื่นใจ สำหรับท่านใดอนุโมทนาบุญกับคุณฉลาด สุระดมถูกต้องนะ ร่วมทำบุญทองแท่งอีก100 บาท สาธุ ตอนนี้ท่านที่ มีความประสงค์นำแหวนทอง มาหล่อหลอม นะ รอ5ตอนนี้จดชื่อแล้วท่านอาจารย์ดร.ประคองกำลังจดชื่อ ท่านใดมีศรัทธาแรงกล้า จะนำทองหล่อหลอม องค์รอ5มาแจ้งความประสงค์ได้นะครับ เดี๋ยวช่วงพิธีการเป็นทางการจะได้ประชาสัมพันธ์รายชื่อ นะครับ อนุโมทนาบุญกับนิสิต นะฮะร่วมเป็นเจ้าภาพ สาธุ อนุโมทนาพี่สาวจ๋าเชิญจ้ะพี่ เชิญจ้ะพี่สาว ต้องเรียกพี่สาวไว้ก่อนเพราะว่าฝ่ายประชาสัมพันธ์อายุน้อยอยู่ จ้ะยังหน้าเด็กอยู่ไม่เป็นไรจ้ะพี่เอาพี่ร่วมทำบุญพระป่า อีก แล้วแต่ศรัทธาจ้ะพี่ไม่เป็นไร พี่สาวเชิญจ้ะ จะอนุโมทนาบุญนะครับ กับท่านพระอาจารย์ วัดท่าสูงพร้อมทีมงานท่านนำบุคลากรมาร่วมด้วยช่วยงาน เกี่ยวกับการหล่อหลอมพระแล้วก็มาร่วม เป็นเจ้าภาพด้วย นะครับก็ขออนุโมทนาบุญไว้ณที่นี้ด้วย ท่านที่ได้มีความศรัทธา วิริยะอุตสาหะ อนุโมทนาบุญกับ คุณครู โงเฮงน่าจะเป็นครู ร่วมทำบุญ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะรู้ว่าทำเท่าไหร่ นะทำเท่าไหร่ เราจะได้อนุโมทนาบุญร่วมกัน สำหรับท่านใดนำรถต่างๆมานะครับ จอดตามสถานที่ จ้าอนุโมทนาบุญจ้า ชื่ออะไรจ้าพี่สาว อา นิพันโอ นาวาอากาศบรรยงนาวาอากาศรี ขวัญใช่ไหมพี่ เด็กชายธาราเทพว่องเกียรติกิจหมดยังพี่ หมดนี้เลยใช่ไหม คุณมณีรัตน์ว่องเกียรติกิจนิว นางสาวนิปาธรว่องเกียรติกิจชัชวาลมณีรัตน์ว่องเกียรติกิจเรืองฤทธิ์ณตริน ณตริน นะ100 บาทนะภาพรว่างเกตกิจชัชวาน อีก100 บาทเอาสาธุรวมแล้ว300 บาท ขอส่ง 1,300 บาทสาธุ อนุโมทามิ ท่านใดซึ่งยังไม่มีรายชื่อนะจ๊ะ แจ้งได้นะครับเดี๋ยวท่านอาจารย์ดร.ประคองท่านก็จะได้ อ่านรายชื่อ หากว่า ตกหล่นประการใดแจ้ง ตรงนี้นะฮะแล้วก็แจ้งหน้างานได้ นะครับแจ้งหน้างานได้เราก็จะได้แก้ไขในงานเพื่อความเรียบร้อย เอาคุณแม่ร่วมทำบุญที่ดิน ทำบุญที่ดิน อีก คุณแม่กำไร โกมล ร่วมทำบุญที่ดินอีก100 ตารางวา100 บาท สาธุ เอามาฝั่งนี้ อะไรแม่ชื่ออะไรนะ อ๋อครอบครัวแม่สอนร่วมทำบุญอีก100ก็ฝากมา อันนี้เขาก็ฝากมาอีก100ชื่ออะไรเจ้าคะ ชื่อน้ำทิพย์อีก200สาธุ น้ำทิพย์เมืองอุทัยใช่ไหมจ๊ะ ไม่เป็นไรจากน้ำทิพย์ร่วมทำบุญ สาธุอนุโมทนาบุญครับ อธิษฐานขึ้นเหนือหัวก่อนเจ้าค่ะ หน้าแผ่นดวงชื่ออะไรจ๊ะ ทอง ของอุ่นร่วมทำบุญ ทองปุ่นร่วมทำบุญแผ่นทองอีก100 บาท สาธุ
อันนี้แผ่นทอง500ก็2,000ก็ได้จ้ะ
อนุโมทนาบุญจ้า ตอนนี้เข้าคิวต่อแถวกันแล้ว ท่านที่เดินทางมาร่วม บุญร่วมกุศลอายกขึ้นเจ้าค่ะ อธิษฐานจิตอธิษฐานใจทำบุญให้อธิษฐาน ทำทานให้ปรารถนา ให้เรามีแต่ความสุขกายและก็สุขใจ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็จะได้ดังใจหวัง ก็จะได้ดังใจปรารถนา ทุกสิ่งทุกประการท่านใดยังไม่ได้ติดพุ่มผ้าป่า มาติดกันก่อนนะ ท่านใดมีความประสงค์จะนำสร้อยทอง แหวนทอง นาฬิกาทองกำไลทอง ขันทอง เพราะที่ไหนที่ไหนก็จะมี ผู้มีศรัทธา อนุโมทนาบุญกับคุณแม่กำไลครูกบช่างนุ อุทิศให้พ่อทองหล่อร่วมทำบุญทองแท่งใหญ่อีก500 บาทเจ้าค่ะ สาธุ อนุโมทามิ เอามากันเรื่อยๆนะ ทำแล้วมีความสบายจิตสบายใจ หฤทัยเรา มาจากสาธารณสุข น่าจะเป็นแพทย์หรือเป็นหมอ พอมีโลโก้สาธารณสุขมาร่วมทำบุญผ้าป่า อีก100 บาทเรียกหมอไว้ก่อนอนุโมทนาบุญกับหมอนะจ๊ะ อีก500 บาทไอ้100 บาทและอีกสักครู่จะเป็นเจ้าภาพที่ดินต่อ คุณครูเตรียมพร้อมนะว่าที่คุณครูเตรียมจดนะจ๊ะ ก็ขออนุโมทนาบุญด้วย นี่แหละครับมากันเรื่อยๆมากันอย่างไม่ขาดสาย เหมือนสายน้ำแห่งความศรัทธามาจากหลายที่ เปรียบเสมือนว่ามาจากหลายหมู่บ้าน มาจากหลายตำบลหลายอำเภอ มาบรรจบอยู่สายเดียวณพุทธมณฑล อุทัยธานีของเรา แห่งนี้ ที่ท่านทุกคนได้มา มีส่วนร่วม บุญร่วมกุศลกัน สร้างบุญสร้างกุศลกันนะจ๊ะขอเรียนเชิญได้เลย สำหรับท่านใด เมื่อเดินทางมาถึงนะครับ ยินดีต้อนรับ ทุกท่านทุกคนด้วยท่านใดมีความ ประสงค์จะเป็นเจ้าภาพที่ดิน จะเป็นเจ้าภาพ ทองแท่ง ทองแท่งเล็กทองแท่งใหญ่ก็ดี จะเป็นเจ้าภาพ แผ่นดวงแผ่นทองก็ดี ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับ เมื่อท่านทำบุญเรียบร้อย ขอให้ทุกท่าน พุทธศาสนิกชน กัลยาณมิตรผู้มีจิตใจงามทุกท่านได้นั่งพักผ่อน ตามอัธยาศัย ได้นั่งพักผ่อนตามอัธยาศัยเลยจ้ะ นั่งให้ตรงพัดลมเนาะตรงไหนมีพัดลมก็นั่งให้ตรงพัดลม จะได้เย็นๆจะได้สบายจิตสบายใจ นะสบายจิตสบายใจเราตั้งจิตมาตะไกลแล้วก็ตั้งใจมาจากบ้าน กันแล้ว อาจารย์พร้อมครอบครัวมาร่วมทำบุญอีกแล้ว น่าชื่นใจ น่าชื่นใจ ขอบคุณเครื่องเสียง อาจารย์ดร.ชลิต บริการเครื่องเสียงท่านนาสิกออกหนึ่งก็คงจะโอเคอยู่นะอาจารย์ นะอาจารย์คุมเสียงลูกศิษย์นิสิตพูดนะฮะ เดี๋ยวจะเหมือนวัดบ้านกลาง อาจารย์คุมเสียงนิสิตพูดหลอดขาดอันที่นี้ไม่ขาดนะอาจารย์นะ อนุโมทนาบุญด้วยสำหรับพี่น้องที่เคารพ ทุกท่านทุกคนที่เดินทางมา อนุโมทนาบุญ กับคุณพิชยาภาเพชรมณีพร้อมครอบครัว ร่วมทำบุญทองแท่ง อีก200 บาท สาธุ อนุโมทามิ